รีวิวทำ Fractional ซี โอ ทู Laser แก้ปัญหาหลุมสิวปรับผิวเรียบเนียนที่มาลิคลินิกสีลม สาม นี่คือสภาพผิวหน้าก่อนทำเลเซอร์นะคะ เห็นหลุมสิวชัดมากเลย ก่อนทำเลเซอร์นะคะ ก็จะมีการ clean หน้า แล้วก็มีการแปะยาชาค่ะ แล้วก็พร้อมนวดยาชาให้ด้วยจะได้ชาไวขึ้นนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาแล้วคุณหมอก็จะเริ่มเลเซอร์กันเลย Fractional ซี โอ ทู Laser นะคะ ก็คือการรักษาปัญหาผิวด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์ที่มีความละเอียดสูงค่ะ ใช้รักษาปัญหาหลุมสิว ผิวหน้าไม่เรียบ รูขุมขนกว้าง ริ้วรอย รอยแตก หรือรอยแผลเป็นโดยไม่ทำให้เลือดออก ตอนทำก็แอบมีสะดุ้งบ้างนะคะ แป๊บๆเป็นเรื่องปกติค่ะ ผิวหน้าหลังทำเสร็จทันทีจะมีรอยเหมือนตาข่าย และรู้สึกร้อนๆตึงๆ แนะนำงดโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วันที่สอง
คะ
ผิวเริ่มตกสะเก็ดแล้วก็ตึงมาก มาวันที่สามนะคะ รู้สึกคันยิบๆแต่ห้ามแกะเกา ให้ทาครีมเพิ่มความชุ่มชื้นเยอะๆ วันที่สี่และวันที่ห้า สะเก็ดเริ่มลอกออกเยอะมากนะคะ สามารถล้างหน้าได้ตามปกติ ออกจากบ้านก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะ พอมาวันที่หกและเจ็ดค่ะ สะเก็ดเริ่มลอกจะหมดแล้ว รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นด้วย แล้วนี่คือหน้า สอง สัปดาห์ หลังจากทำ Fractional ซี โอ ทู Laser นะคะ ก็คือได้หน้าที่ใส ฉ่ำวาว รูขุมขนกระชับ ส่วนหลุมสิวดูดีขึ้นตื้นขึ้นอีกด้วยนะคะ ใครมีปัญหาเหมือนคุณบิวตามกันมาได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ